อากาศร้อนเหลือเกินลูก
ต้องอาบน้ำ
เสด็จพ่อเสด็จแม่
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยลูกฮะ
นี่ สุปฏิสอนสิงห์ก่อนเรื่องอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
ช่วยลูกด้วย
ทำไมลูก
ก็คือลูกเนี่ยอยู่ในตำหนักดีๆน้องสอนสิงห์มาถึงไม่รู้ไปทำอะไรมาเองไม่รู้
อะไร อุ๊ย
มาไล่ปั้มลูกหนูนี่ลูกหนูเสียหายหมดเลย
ตายแล้วเจ้าพี่ เกิดเรื่องแบบนี้ผมฉันไม่ยอมนะเพคะ รู้ไปที่ไหนก็อับอายขายหน้าเขาไปทั่วทำอย่างเงี้ยลูกของหม่อมฉันจะเสียหอยไปคะ
นะ
เสียอาย
เสียหายไปคะ
แม่
พี่มณี
ไม่ยอมอ่ะ
เข้าข้างลูกไปเข้าข้าง
เสด็จพ่อ
สอนสิงห์ดีกว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ยลูกฮะ
ไม่ต้องกลัวลูก
เสด็จพ่อฟังกระหม่อมฉันนะพี่ยะค่ะกระหม่อมฉันสอนสิงห์นะเป็นห่วงเสด็จพี่ เห็นว่าเสด็จพี่เขาขึ้นครองราชย์สืบต่อเสด็จพ่อเทพรังสรรค์และกษัตริย์ที่จะมาปกครองแผ่นดินเนี่ยจะต้องเก่งทั้งเพลงดาบเพลงทวนต้องศึกษาตำรับตำราวิชายุทธวิชาสงคราม
ไม่ต้องกลัวลูก
แต่เสด็จพี่สุภสิทธิ์ไม่เคยที่จะสนใจเรื่องพวกนี้เลย วันๆเอาแต่นั่งแต่งหน้าทาปากทาเล็บทำตัวกระตุ้งกระติ้งลูกกระโปรงแบบนี้กระหม่อมฉันก็เป็นห่วง
สวย
ถ้าเสด็จพี่ต้องมาขึ้นครองราชย์ทหารที่ไหนก็จะเคารพนับถือในตัวเสด็จพี่เหรือพะยะค่ะ
อะไรมันก็ไม่เกี่ยวอะไรไง
กระหม่อมฉันก็เลยตั้งใจจะมาสอนเพลงดาบเพลงทวนให้ แต่เสด็จพี่ก็ไม่ฟังไม่ยอมเลย กระหม่อมฉันก็เลยโมโหเลยแกล้งไล่ปั้มมาเท่านั้นเองเหรอพี่ยะค่ะ
เอ้า
เจ้าแกล้งพี่จะมา
มันจะมาไล่แบบนี้ไม่ได้นะเสด็จพ่อมัน
ใช่พี่ยะค่ะ ไปโวยวาย
อ๋อ
จะมาเล่นแบบนี้
ใหญ่โต
สุภสิทธิ์
ไม่ได้ มันเสียหายทั้งหมดเลย
น้องเขาหยอกล้อลูก
แล้วลูกโตเป็นสาวแล้วทำแบบนี้มันอายเขาไม่ยอมเลยว่าไม่ยอมเลยพ่อไม่จัดการให้ด้วยไม่เอานี่เล่นไม่ได้เป็นเหี้ยอะไรแล้ว
น้องเขาแหย่ น้องเขาแหย่เล่น เฮ้ย
เป็นเป็นเป็นแล้วเป็นอะไร
เฮ้ย
วันนี้
ไม่ไม่ไม่
แล้วเป็นอะไร
เนี่ย
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเปลี่ยนไหมเปลี่ยนตัวเล่นเนี่ยแหลมกว่าลูกอีกลูกไม่ยอม
นี่พ่อบอกอะไรให้นะสรุปแล้วเนี่ยน้องเขาอยากเล่นกับพี่ และสืบต่อไปในภายภาคหน้าสุภสิทธิ์รู้ไหม
ลูก
เจ้าจงเป็นรัฐยาสืบต่อจากพ่อ ข้อสำคัญที่สุด เจ้ามีเมียที่จะต้องแต่งงานแล้วนะลูก
ฮะ
มีเมียเหรอ
พระครูมั่นลูก
เสด็จพี่สุภสิทธิ์มีเมียแล้ว
มีพระคู่มั่นแล้ว
มีพระคู่มั่นแล้ว แบบนี้ก็อดมีผัวเลยสิพี่ยะค่ะ
นี่ สอนสิงห์ไม่เอาหรอก จะมีเมียได้ไง
พูดมา เต็มหน้าพ่อเลยนะลูกนะ
แล้วมีคู่มูคู่มั่นเหรอ
เอาออกไปนู้นหน่อยก็ได้ลูก
เดี๋ยวพ่อมั่นหมายไว้ไม่ถามเลยแล้วลูกทำ
เลยต้องแอบเอา
อะไร
ก็เลยต้องแอบมีไง
ก็ไม่เกี่ยวอ่ะ ก็ฉันทำไม่เป็นฉันไม่อยากมีหรอกเมีย มันจำเป็นจริงๆเหรอเสด็จพ่อ
เจ้าทำไม่เป็นเลยเลยลูก
ทำไม่เป็น ไม่เคยต้องมือผู้หญิง
ไอ้ที่พ่อทราบมามันไม่ใช่เลยนะลูก
เฮ้ยพ่อไปรู้อะไรมาอีกเนี่ย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปคุยค่อยสองคน
เอาอย่างนี้ถ้าจะต้องแต่งงานจริง ๆ ก็ไม่พร้อม
แต่ก็ต้องมีต้องแต่งงานเข้าใจหรือเปล่า
อย่างไรเจ้าก็ต้องแต่งงาน เชื่อพ่อ
ใช่
ถ้าเจ้าไม่แต่งงานเจ้ากับพ่อเห็นดีกันเอายังไง
เชื่อพ่อสิลูก
ฮะ
เชื่อพ่อนะ
เพราะว่าเสด็จพี่เนี่ยต้องขึ้นครองราชย์ด้วยต้องแต่งงานก่อน
เอารู้แล้วนะ
แล้วดูที่เนี่ยแต่งหน้าแต่งตาเขียนหางตาเป็นหางเหี้ยเลยนะ
เป็นไง หางอะไรเนี่ย
บอกให้พัดจัด
เสด็จพ่อ
โอ้โห
เสด็จพ่อไม่รู้จักชยาเหรอ หางตานี่
อืม
หางตาเหี่ยว
เออ
เอางี้แต่งก็ได้แต่ว่าตอนนี้ไม่พร้อมจะแต่ง ขอประพาสป่าสักสามปีได้ไหม
ฮะ จะทำอะไรก็ทำพ่อไปว่า
เดี๋ยวเสด็จพ่อเขาขอไปตั้งสามปีเสด็จพ่อยังจะอนุญาตอีกเหรอ
เอาแค่เจ็ดวันได้ไหมลูก
โอ้ยสามปีได้ไหมอ่ะ
เจ็ดวันก็พอ
เออเจ็ดวันก็เจ็ดวัน
สามปี
เลย
โอ้โหจะนี่เสด็จพ่อ ถ้าหากว่าเสด็จพ่อให้เสด็จพี่ไปประพาสป่าและกระหม่อมฉันขออนุญาตตามไปด้วย เพราะว่ากระหม่อมฉันน่าจะตามไปดูแลเสด็จพี่สุภสิทธิ์เอง ไอ้เปียกเนี่ยมันดูแลไม่ได้หรอกพี่ยะค่ะ
ไม่ได้หรอกเออ
ไม่เอา
ไปแค่สองคนพอไปเขาไม่
ก็ดีสิลูก
จะตามทำไมล่ะไม่เอาหรอก
เอาคนอื่นไปไม่เอา
ตามไปไปเกะกะด้วยวุ่นวาย
ให้น้องไปด้วย
ไม่เอา
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อต้องให้กระหม่อมฉันไปนะพี่ยะค่ะ
อืม
ถ้าเสด็จพ่อไม่ให้กระหม่อมฉันไปเนี่ย รับรองได้เลย ถ้าไปแค่สองคนน่ะไม่ถึงป่าแน่นอน
ทำไมอะลูก
เดี๋ยวไปมีผัวอยู่หลังเมนแน่
เอาละให้น้องติดตามไปด้วย เพราะให้เวลาแค่เจ็ดวันเท่านั้น รีบไปรีบมา ดูแล.